ละครชีวิตรัก รักรอหย่าตอนที่สาม สราวินยังคงเอาตัวมาใกล้ชิดกับเข็มขาว แตะเนื้อต้องตัวเธอจนเข็มขาวหวั่นไหวไปกับเขา สราวินลองคบกับพสิกาแล้วเขารู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้ เธอเหมาะจะเป็นเพื่อนจึงเบนเข็มมาที่เข็มขาวแทน เข็ม ซักผ้าเสร็จหรือยังอะ ยังเลยค่ะ คุณหมากมีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไร พี่แค่ว่างๆ เดี๋ยวพี่ช่วยซักนะ อุ๊ย อย่านะคะคุณหมาก ทำไมอ่ะ เสื้อผ้าพวกนี้ก็มีเสื้อผ้าพี่ด้วย ในจะของคุณพ่อคุณแม่ มาพี่ช่วย เข็มทำคนเดียวไม่ไหวหรอก ไม่ได้หรอกค่ะ คุณป้าจะว่าเอา จะมาว่าอะไรเล่านะ พี่ช่วยไม่เป็นไรหรอก ช่วยๆกันจะได้เสร็จเร็วๆ อย่าเลยค่ะคุณหมากไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเข็มทำเองดีกว่า เข็มไม่สบายไม่ใช่หรอ พี่ไม่อยากให้เข็มเหนื่อย มาเดี๋ยวพี่ช่วยเอง เอ๊ะคุณหมากเข็มบอกไม่เป็นไรไงคะ พี่ห่วงเข็ม กลัวเข็มจะเหนื่อย หญิงสาวเกิดอาการขัดเขิน มิ้งได้ยินพี่ชายพูดกับเข็มขาวแบบนั้น ก็รีบมาฟ้องแม่ แม่คะ ชักจะยังไงยังไงแล้วนะคะ อะไรของแก ฮะยายมิ้ง ก็มันยังไงยังไงอยู่นะสิคะคุณแม่ พี่หมากไปช่วยนางเข็มซักผ้า อยู่ที่หลังบ้านนะคะ คุณแม่มัวแต่ดูทีวีอยู่นี่ จะไปรู้อะไร อะไรนะ ตาหมากน่ะเหรอ ไปช่วยยายเข็มซักผ้า ปกติขี้เกียจจะตายไป แค่จะใส่เสื้อผ้าให้มันตรงตะกร้า ยังยากเลยสำหรับตาหมากน่ะ ก็ใช่นะสิคะคุณแม่ แค่มิงหวานให้หยิบผ้าเช็ดหน้าที่โต๊ะทีวีมาให้มิง พี่หมากก็ยังไม่ทำเลย นี่อะไร ไปช่วยยายเข็มซักผ้าตากผ้า มันน่าน้อยใจนัก มิงละโมโหแล้วเนี่ย เอ มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะเนี่ยฮะ คุณแม่ต้องกำราบนางเข็มไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นละก็มันจะเผยอหน้าชูคอ คิดว่าตัวเองจะมาเป็นพี่สะใภ้มิงแน่ๆ โอ๊ย แค่คิดมิงก็ไม่อยากรับแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะ ขอบใจมากที่มาบอกแม่ เดี๋ยวแม่จะจัดการเอง ค่ะคุณแม่ มิงหวังว่านางเข็มขาวมันจะสำนึกได้นะคะ ว่ามันเป็นแค่เด็กในบ้าน อย่าเผยอจะมาเป็นพี่สะใภ้มิง เข็มขาว ฉันถามหล่อนตรงๆเถอะ หล่อนคิดยังไงกับตาหมากลูกชายฉันยะ ฮะ บอกมาตามตรง อย่าโกหก อย่าอ้อมค้อม เข็มไม่ได้คิดอะไรกับคุณหมากนะคะ คุณป้า เข็มไม่ได้คิดอะไรจริงๆ ให้มันแน่เถอะนะยะ ฉันมีคนที่จะให้ตาหมากเขาคบแล้วก็แต่งงานด้วยอยู่แล้วในอนาคต ดังนั้นถ้าหล่อนไม่อยากเสียใจล่ะก็ อย่ายุ่งกับลูกชายฉันเป็นดีที่สุด เข็มรู้ค่ะ รู้ว่าคุณหมากไม่เหมาะกับเข็มหรอก เข็มไม่ได้คิดอะไรกับคุณหมากจริงๆค่ะ ดี บางทีหมากเขาก็เข้าไปใกล้ชิดเธอ อาจจะทำให้เธอหวั่นไหว ฉันเป็นแม่เขาฉันรู้ดี แต่หมากน่ะเขาเป็นคนเจ้าชู้ ปากหวานชอบ take care เอาใจใส่ผู้หญิง เธออย่าไปหลงกลลูกชายฉันเขาล่ะ ถ้าคุณป้าไม่สบายใจ ให้เข็มไปอยู่หอพักข้างนอกดีไหมคะคุณป้า โอ๊ยตาย ข้างนอก ยิ่งไว้ใจไม่ได้ ถ้าเกิดตาหมากแอบไปหาเธอ หรือเธอแอบไปหาลูกชายฉัน ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ อยู่ที่บ้านด้วยกันนี่แหละ จะได้มีหูมีตาคอยมองแทนฉัน ถ้าอย่างนั้นเข็มจะมีแฟน คุณป้าจะอนุญาตไหมคะ ถ้าเข็มมีแฟน คุณป้าจะได้สบายใจ ดี ถ้าแกมีแฟนแล้วก็ ฉันจะสบายใจที่สุดเลยเข็มขาว หลังจากที่ได้คุยกับมาริวันอย่างนั้นแล้ว เข็มขาวจึงตัดสินใจที่จะมีแฟน เธอตัดสินใจคบกับไกรสอนเพื่อนในห้องที่แอบชอบเธอมานานแล้ว แต่เธอไม่เคยมีใจให้ ครั้งนี้เธอจึงตัดสินใจที่จะบอกเขาว่าเธอยินดีที่จะคบกับเขาเป็นแฟนแล้ว เข็ม พูดใหม่สิ เราหูฝาดไปหรือเปล่า เราเหมือนจะได้ยินไม่ชัด เข็มพูดอีกทีได้ไหม เข็มตกลงเป็นแฟนกับไกร ได้ยินไม่ผิดหรอก จริงเหรอ เข็มพูดจริงเหรอเนี่ย เข็มจำได้ว่าไกรเคยมาสารภาพรักเข็ม แต่ตอนนั้นเข็มปฏิเสธ ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว เข็มก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไกรยังอยากจะคบกับเข็มอยู่หรือเปล่า บางทีไกรอาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ได้ ยังยังยัง เรายังรักเข็มเหมือนเดิม เราอยากเป็นแฟนกับเข็มมากเลย จะดีใจมากถ้าเข็มยอมคบกับเรา ตกลง เราจะเป็นแฟนกับไกร โอ้ย แบบนี้เราต้องฉลอง ไกรดีใจที่สุดเลยอะเข็ม จ้ะ เข็มก็ดีใจที่ได้เป็นแฟนกับไกร เข็มขาวถอนหายใจหนัก ตัดสินใจคบกับไกรสอน แม้ว่าเธอจะไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาเลยก็ตาม หลังจากตัดสินใจคบกับไกรสอนแล้ว เธอก็หลบหน้าหลบตาสราวินไม่ยอมให้เขาเจอ ส่วนสราวินก็ต้องคบกับพัสสิกาตามคำสั่งของแม่ แม้ว่าเขาเองจะไม่ได้เต็มใจนักก็ตาม กับข้าวร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ พระศรีชอบจังเลย แล้วคุณหมากล่ะคะ ชอบกับข้าวร้านนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ชอบแล้วก็เปลี่ยนร้านได้นะคะวันหลัง พระศรีตามใจคุณหมากทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยสิ ผมก็ชอบ แล้วผมก็ดีใจมากด้วยที่คุณพระศรีก็ชอบเหมือนกัน พระศรีชอบกินอาหารทุกอย่างแหละค่ะ กินได้หมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรูชั้นเลิศหรือว่าอาหารข้างทางสตรีทฟู้ด พระศรีกินได้หมด ถ้างั้นร้านนี้ถ้าคุณพระศรีชอบเราก็จะมาบ่อยๆนะครับ ค่ะ พระศรีชอบ ขอแค่มีคุณหมากไปด้วย พระศรีก็ชอบทั้งนั้นละค่ะ แล้วนี่น้องเข็มไปไหนหรอคะ ไปที่บ้านนั้นตั้งนานแล้ว พระศรีไม่เจอน้องเข็มเลย เข็มเข้าไปทำรายงานบ้านเพื่อนนะจ๊ะ เขาไม่ค่อยกลับบ้านนักหรอก จะกลับก็มืดๆค่ำๆ ผมก็ไม่ค่อยได้เจอเขาเหมือนกันแหละ มากี่ทีกี่ทีก็ไม่เจอน้องเข็มนะคะ ท่าทางจะงานยุ่ง ใกล้จะเรียนจบม หกแล้วนี่นา ผมอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ค่อยเห็นครับ เดี๋ยวนี้เข็มเขามีแฟนก็คงจะออกไปกับแฟน ตาย มีแฟนแล้วเหรอคะเนี่ย แหม เดี๋ยวนี้เด็กมีแฟนเร็วจังเลยนะคะ อายุสิบแปดสิบเก้าก็เริ่มมีแฟนกันแล้วเนี่ย พระศรีเห็นแล้วอิจฉา ช่างเขาเถอะครับ กินเถอะอย่าไปสนใจเลย แม้จะคบกับพระสิกา แต่สลาวินก็ยังอดเป็นห่วงเข็มขาวไม่ได้ เขาแอบตามเธอไป จนรู้ว่าไกรสอนกับเข็มขาวนัดแนะจะไปทะเลด้วยกัน เข็มจ๊ะ เราไปฉลองเรียนจบด้วยการไปเที่ยวทะเลกันไหม เข็มกลัวคุณป้าว่าน่ะ ไม่กล้ารับปากนะไกร เราจะจบม หกกันแล้วนะ จะเรียนมหาวิทยาลัยกันแล้วอ่ะ คุณป้าของเข็มไม่น่าจะว่า อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ไปกันสองคนซะหน่อย เพื่อนคนอื่นๆก็ไป เดี๋ยวเข็มรอถามคุณป้าก่อนนะ แล้วเข็มจะให้คำตอบ ถ้าคุณป้าให้ไปแล้วบอกเรานะ เราจะได้รีบจองรีสอร์ท เพื่อนๆก็อยากให้เข็มไป จ้ะ เข็มจะรีบมาบอกนะ แผนตื้นๆ คิดจะเคลมเข็มละสิ อีเลวเอ้ย เข็ม คุณหมาก ตกใจหมด จะไปทะเลกับไอ้หมอนั่นจริงๆเหรอ ค่ะ เข็มอยากไป เข็มจะไปค่ะ ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ ระวังจะเสียตัวให้มันโดยไม่รู้ตัว เข็มไม่เป็นไรหรอกค่ะ จะไว้ใจได้อย่างไงอ่ะ เพิ่งรู้จักกันไม่ใช่หรอ เรารู้จักกันมาตั้งแต่เรียนม.ต้นแล้วค่ะ และที่สำคัญไกรเขาเป็นแฟนเข็ม เออ อย่าหาว่าไม่เตือนแล้วกัน ชายหนุ่มหงุดหงิดโกรธเข็มขาวที่ยอมออกไปกับผู้ชายคนอื่น ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ